สวัสดีค่ะ คิฟฟรีนช็อป by ศรีวิไลนะคะ วันนี้ค่ะ เรามาเจอกันในรูปแบบของ การแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ จากการที่เจอกับประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ก็คือกระดูกกดทับเส้นประสาทนะคะ ได้รับการรักษาอยู่ที่คลินิกนะคะ ประมาณเจ็ดเดือนค่ะ แต่อาการปวดตอนช่วงกินยาดีขึ้นนะคะ แต่พอหยุดยานะคะ ก็มีอาการปวดอีกนะคะ และสิ่งที่ได้เจอนะคะ ก็คือเป็นโรคบวมน้ำค่ะ ได้ปรึกษากับคุณหมอนะ ท่านก็เลยแนะนำให้หยุดยานะคะ แต่ท่านก็บอกว่าต้องเอ่ออีกต้องรักษาอีกวิธีหนึ่งนะคะ ต้องเปลี่ยนยา ถ้าเราหยุดยาเลยนะคะ เราจะมีผลต่อกระดูกเนี่ย ขาเราจะลีบนะคะ และถึงขั้นต้องผ่าตัดได้นะคะ แต่ตัวเองบอกว่ารับไม่ได้นะคะ ถ้ากินแล้วก็อ้วนอีก และถ้าหยุดก็มีอาการต้องผ่าตัดอีกนะคะ ก็เลยพึ่งอาหารเสริมค่ะ ตัวแรกนะคะ เนี่ยค่ะ สามตัวนี้นะคะ ที่ตัวเองกินอยู่นะคะ ตัวแรกเลยค่ะ แคลเซียมแคดิเมกนะคะ ก็คือเหมือนแคลเซียมอัดเม็ดนะคะ เข้ามาชดเชยให้กับเรานะคะ แคลเซียมนะคะ ช่วยบำรุงกระดูกค่ะ ลดกระดูกบาง กระดูกพรุนนะคะ และ กระดูกมีปัญหานะคะ จะทำให้เราเนี่ยปวดเอวเยอะๆขึ้น และพอกระดูกบางมากนะคะ จะทำให้กระดูกกดทับเส้นได้นะคะ ตัวนี้เข้าไปช่วยได้ค่ะ แล้วก็น้ำมันปลานะคะ น้ำมันปลาเราต่างกับน้ำมันตับปลานะคะ ก็คือน้ำมันปลาเราสกัดมาจากส่วนหัว ส่วนเนื้อ ส่วนกระดูกของปลานะคะ จากปลาทะเลน้ำลึกค่ะ ช่วยลดการอักเสบนะคะ ตามข้อและก็เติมน้ำในข้อนะคะ ลดการปวดเรื้อรังได้ด้วยนะคะ และทำให้ระบบหมุนเวียนเลือดของเราเนี่ยดีขึ้นนะคะ เมื่อเลือด เข้าไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกายได้ดีขึ้น อาการปวดอาการเจ็บของเราก็จะดีขึ้นค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะที่ตัวเองทานอยู่นะคะ ก็คือคอลลาเจนอิลาตินค่ะ เป็นสารสกัด ผงเยื่อหุ้มเปลือกไข่นะคะ ซึ่งมีสารสำคัญอยู่ในนี้ก็บอกชื่อว่าคอลลาเจนนะคะ และคอลลาตินนะคะ และสารกลูโคซามินนะคะ และมีโปรตีนมากกว่า ห้าร้อย ชนิดค่ะ ที่มีบทบาทนะเข้าไปช่วยเสริมหมอนรองกระดูกให้กับเรานะคะ และทำให้เส้นเอ็นของเราเนี่ยยืดหยุ่นได้ดีขึ้นนะคะ อาการฝืดนะคะ อาการติดขัดของข้อนะคะ อาการเหล่านั้นก็จะหายไปนะคะ เนี่ยค่ะ เซตนี้นะคะ สามตัวค่ะที่ทานต่อเนื่องมานะคะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ เราก็รู้เลยนะคะ จะลุกจะนั่งอะไรต่างๆเนี่ยเราก็เคลื่อนไหวได้ดีขึ้นนะคะ อาการเจ็บปวดทรมานก็หายไปนะคะ แล้วก็ฝากไว้นะคะ ถ้ามีใครมีปัญหาแบบนี้นะคะ ติดต่อสอบถามได้ค่ะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ เก้า ค่ะ สวัสดีค่ะ